สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ มือนี้แหม่มพาโชคก็เดินทางมาที่บ้านยายนางล้านเปิดเส้นค่ะพี่น้องค่ะ มาติดตามแนวทางตัวเลขฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วกะ ตามแอดไปฟังน้ำกันว่ามือนี้ยายนางเพิ่นสิฟันสิเน้นสิจับคู่ให้ตัวใดหรือสิมีแนวทางตัวเลขสายมักเมื่อยตัวใดค่ะพี่น้องตามแอดมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยายนาง
คุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หนึ่งมาแห้งเถอะเด้องวดนี้
อืม
มาตามแนวทางไปฝากไปตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ต่องวดแล้วเมืองหนึงของเฮากับเขายืนบ่แม่
เข้าน่ะเนาะยังว่าเข้าทั้งล่างทั้งบน
โอ้ยบ่ได้มาตาม้โค้งสุดท้ายน้ำ
โอ หนูก็บ่ได้มาตามค่ายาก
ข่อยว่าโค้งสุดท้ายน่ะบ่มีไผมาอ้ายจบจบๆมามันมาเอาป่าซื่อๆเนาะ
โอ้ไอจบๆนะติ
เออ มันมาเอาป่าเว้าวาก้วากแล้วก็เมียนตัวหั่น
โอ เพิ่นว่าอยู่เพิ่นว่าถ้ามามือรุ่นว่าสั่น
อืมรุ่นจังไรมือรุ่นก็เรกออกเนาะ
เลยผาดเลยเนาะแม่เนาะ ค่ะเพิ่นว่าอยู่เพิ่นว่า โอ๊ยยายนางว่าได้โตเน้นแล้วดิว่าสั่นเพิ่นว่า
อืม
เสียดายเนาะแม่เนาะเอาไม้งวดนี่
ว้ายสิมาตั้งหลักใหม่อยู่เรื่อยอยู่ข่อยก็ตายก่อนเด้อแล้วเนาะผู้อันนี้อือฮึไปไสลมือนี่นะ
เพิ่นน่ะบอก
อืม
ไปธุระของเพิ่นน่ะล่ะแม่
อืมเอาเฮ็ดเอาได้บัดนี้นะเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสี่สองห้าเจ็ดหนึ่งมาแห้งขนาดเลย
หนึ่งมาแห้งบ่แม่ บนหรือล่างแม่หนึ่ง
อืม บน
หนึ่งบนเนาะ
อืม
วิ่งหนึ่งบน
สี่เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเก้าสองเจ็ดวันอังคารเจ็ดสามเก้าเจ็ดสาม
อันนี้สูตรบนบ่แม่
อืมบนล่างได้ได้รักเดียว ได้หลักเดียว
ได้ทั้งบนล่าง
เออ เออ แต่ว่าแม่ว่าดินี่ ตัวสองตัวนี้
มันบวกล่าง
หนึ่งสอง
เด่นสอง
ลองเจ็ด
เด่นสองรองเจ็ด
อืม
หนึ่งวิ่งวิ่งหนึ่งบนบ่
อืมล่างตัวนี้นะคิด โอ้ยเจ็ดตัวนี้นะคิดว่าสิขึ้นบนอยู่
อืม
เพราะเพราะสงสัยล่างนี่เฮินสิลงมาอันอันสองตัวนี้เฮินสิลงมาล่างสนี่แม่ว่า แต่ว่าเจ็ดขึ้นบนแน่นอน ขึ้นบนจังสี่รถนั่นนี่นะสองตัวล่างขึ้นบนเลยเก้าเก้าเจ็ดตัวนี้
ใช้ใช้ตัวบนนะแม่นะบอกก็อ่าเก้าเจ็ดสามนะบอก
อืม
ได้ได้คู่เดียวเนี่ยบอกแม่
ได้คู่เดียวถ้าว่าบัดนี้หั่นนะคันตัวนี้นะคันเฮานับจากนี่ลงมาคันเฮานับจากนี่ลงมานะอันหนึ่งตัวนี้นะมันสิเป็นสิบเจ็ดสองเจ็ดจังสี่นะนี่นี่สิเป็นล่างนี่เนอะ
อืม ก็อืมขึ้นล่าง
อืมได้เท่านี้เลขงวดนี้เดี๋ยวเบิ่งโค้งสุดท้ายอีกก่อน
รอบบางโคงเท่าไหร่เนาะแม่เนาะ
อืม แต่ว่าตัวนี้นะมาเต็มๆเลยนะนี่นะ
เจ็ดนี่บ่แม่
เออ วิ่งวิ่ง วิ่งล่างบนไว้พอ
เก้าเจ็ดสาม
ตัวมักพิเศษแม่มีตัวใดบ่นี่ค่ะ
มีตัวนี้ล่ะมีตัวนี้ล่ะสองเจ็ดนี่
สองเจ็ดนี่คือเด่นเนาะเด่นที่สองเจ็ดนี่เนาะเด่นวงกลมให้เพิ่นได้แม่ ให้ FC เฮาได้เบิ่งแหน่จ้ะสองเจ็ดอืมหือนี่ค่ะ
สองเจ็ดล่างเนาะ
เน้นล่างพร้อม
อืมล่าง
อืม
อันนี้บน
บนก็คือเก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสามบน
บน
อืม
แสดง
อันนี้เขาเข้าไว้ก่อนเด้อ
ค่ะ
อืม
ฮอดอันมือนั่นมาใหม่อีกโค้งสุดท้าย
บนเม็ดเดียวเน้นๆด้วยกันตัวนี้
อืมอืมเม็ดเดียวตัวกระเบิ่งดูน่ะงวดว่างหันนาแม่ใครอันนั้นเข้าไป ลูกก็มาเอาดิบักเอื้องถือหาหมื่นพุ่นเนาะ
เนาะอืมหนูเสียดายเด้บ่ได้มา
วันนี้มาสามโค้ง
นี่เดี๋ยว
เนาะแม่เนาะ
สุดท้าย
เดี๋ยวเบิ่งแม่เฮ็ดเลขสองหางวดว่างแล้วสี่เจ็ดห้าเจ็ดแมันบ่
อืม ตรงๆ
เอิ้นนี่เลขอันนี้นะเก้าห้าสามเก้าสามห้าสามเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ
ทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
แล้วทั้งบนทั้งล่างกันยังวะ
อื
อันนี้ว่าลูกน่ะมันมักตัวนี้อยู่แล้ว มันก็ตุ้มเอาตัวหั่นบักอึงเนาะแล้ววันนี้มันมาถือตัวนี้อังคารมันต้องมาอยู่แล้วสามดี
บนบนแม่นางให้เก้าเจ็ดสามเนาะค่ะ
อืม
ล่างให้หนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดจะเด่นอยู่ที่สองเจ็ดเนาะค่ะ ล่างพร้อมเด้อค่ะแม่นางว่า
อืม อืม
ค่ะ
แต่ว่าโค้งโค้งสุดท้ายมาใหม่ว่าซั่น
จักเปอร์เซ็นต์แม่งวดนี่
อืมโอ้ยก็เต็มร้อยคือเก่าน่ะเนาะยามใดอื้อ
ร้อยเห็นบ่ บ่เอายายนางล้านเปอร์เซ็นต์
เอาเต็มร้อยนึงเถาะ
อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
เดี๋ยวมันก็แม่สิว่าอยากได้อ่าปากกาเส้นใหญ่ดินี่นางแม่เขียนอันนี้มันมันนี่น้อยมันบ่มัน
อืม
นี่เฮ็ดเดี๋ยว นี่เลขมันเข้านะนางนี่น่ะสองเจ็ดนะสองเจ็ด
งวดงวดวันที่หนึ่งมีนานี่เห็นบ่แม่
เอองวดวันที่1มีนานะบ้านนี้ก็เบิ่งหลักเจ็ด
หลักเจ็ด
นี่หลักเจ็ดนี่หลักเจ็ดตัวนี้และหลักสองหลักสองสองสามสองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดแม่นบ่
อ่า
อืมคันนี้ก็หลักเจ็ดตัวนี้ก็มีละ
สามเจ็ดเนาะแม่เนาะ
สามเจ็ดสามเจ็ดอันนี้เขาเขียนมาให้ไม่หรอกอืมใบนั่นน่ะ ปู่เพิ่นเอาไปทายว่าท่านเอามาให้อันที่มันเป็นช่องนะเป็นช่องสี่ตัวนะแต่ว่าแม่มักอันนี้ดิเดี๋ยว
เบอร์เบอร์โทรแม่เบอร์ใดก่อนแม่
อ้าวบาทใดก็
เออเขียนลงให้
ฮะ
บาทนั่นเนาะสู
นำแน่เนาะบ่เทื่อ FC เพิ่นถามเนาะ
จ้ะแม่ FC เพิ่นถามอยู่
เบอร์โทรแม่ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะเพิ่นนั่น FC จะอ่าถ้านี่เพิ่นโทรถามอยู่ว่าอยากได้อ่าหมายเลขบัญชีแม่ยะแม่นางเด้จะได้โอนนั่นเงินมาให้ซื้ออาหารให้น้องหมาแม่แม่
อืมเอาใส่ละมื้อนั้นไอ้พัน
จักโตแล้วบ่นี่หมาอยู่นี่
มาน่ะบ่
จ้ะ
นี่เอา
อืมนี่เบอร์โทรแม่นางเดี๋ยวเขียนใหม่ก่อน
เบอร์โทร ศูนย์เก้าห้า
เดี๋ยวเด้อค่ะ
ศูนย์
อ่ามันมาแห้งเจ็ดกับมันมาแม่เพิ่นย่านหนึ่งเถอะแล้วเว้ยย่านหนึ่งเถอะที่พอมันมาสองตัวหนึ่ง
อืมโทร
นี่ก็เป็นเบอร์โทรของแม่ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะ FC ค่ะ
อืม
อีน้อยน่ะฝันเนี่ยมันงวดว่าหันตื่นขึ้นยามมื้อเช้าน่ะสิไปสิไปเฮ็ดงานน่ะโทรมาหาแม่ แม่ได้
เด็กก็มีแค่นี้นะแม่เนาะ
จ้ามีแค่นี้ล่ะเลขน่ะนี่หนู
อืมเดี๋ยวก็ก็รอตามโค้งสุดท้ายนะแม่เนาะ
หนู เออคันคันเฮ็ดเจ็ดหลักมันเพิ่นมีหนึ่งสองตัวเฮาสิเป็นหนึ่ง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 เจ็ดตัวบ่มักหนึ่งหนึ่งสามนี่แม่ มักหนึ่งหนึ่งสาม
อืม
เราเขียนฝาก FC ได้บ่เอา113ลงนำอีกคู่หนึ่งบ่แม่
หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดโอ้ย มันสิเป็นเลขล่างเลขบนจะป้าออกโค้งสุดท้ายก่อน
เดี๋ยวฝ้าวรอโค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้ายก่อน
อ๋อก็ซั้นก็
อันนี้อันนี้ได้ซ้ำนี่ละสังก่อนเพราะว่าโค้งสุดท้ายก็มาเบิ่งใหม่คันหาเลขเบิ้นมันก็สวยอยู่แต่ว่าใบนั่นน่ะพ่อตาเราเอาไปถ่ายบ่นั่นออกมาบ่ได้เบิ่งหลักเจ็ด
อืม ค่ะ
หลักเจ็ดวันอังคารมันมีตัวใดแน่บ่ได้เบิ่งนี่
เอาก็ซั้นก็สิรบกวนแม่นางอ่าส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยว
ตัวซ้ำนี่แล้วของเฮาก็บ่
จ้ะเดี๋ยวงวด อ่ารอๆโค้งสุดท้ายสิมาตาม
มี แม่นมาตามใหม่อีกจ้าจ้า
ให้ FC อีกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณอ่าแม่นางหลาย
เอาจัง
ๆค่ะ
ขอบคุณค่
จ้าจ้า
ขอบคุณค่
ะแม่ยายนาง
จ้า
ะ
ขอบคุณค่ะ
รวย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 ลูก
สาธุแม่
อืม
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นแนวทางของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์งวดที่ผ่านมาเขาบนเขาล่างแอดมินบ่ได้มาทายค่ะ พี่น้องค่ะเสียดายค่ะ ท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของยายนางล้าน